สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ OverBoot ในวันนี้เราก็จะมาเปิดเกมซีรีส์ใหม่กันครับคือเกม Splatoon ครับโอ้โหหลายคนคงว้าวเกมใหม่โอ้โหเกมใหม่เหรอ <laughs> หารู้ไหมซื้อมาตั้งนานเล่นมาแป๊บเดียวเองแล้วก็ไม่เล่น มันเป็นเกมที่เล่นสนุกนะมาอยู่ผมจะเล่นให้ดู เกม Splatoon นะครับเป็นเกมแนว shooting นะครับที่ใครที่เคยดูเออที่ผมแนะเกมแนวของ Splatoon ไว้นะครับก็น่าจะรู้คร่าวๆนะครับ เอาละพอเราเข้าเกมมาปุ๊บนะครับก็จะขึ้น เออเป็นผู้ประกาศข่าวสองคนนี้นะครับเขาก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับด่านต่างๆครับก็คือในแต่ละวันนะครับด่านจะไม่เหมือนกันครับคือด่านของ rank อีกด่านหนึ่งด่านของ regular match ก็อีกด่านหนึ่งก็คือมันจะมีสองแมตช์ครับคือแต่ละวันจะเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆมาเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเมืองนะครับเมืองนี้ก็คือเมนูนั่นเองเนี่ยตอนขยับเนี่ยเราจะต้องจับ gamepad นะครับแล้วก็หันซ้ายหันขวาเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว้าวเอ้ยแม่งเจ๋งว่ะถ้าใครมีเครื่องเกม wiiu นะครับต้องซื้อเกมนี้ครับ Splatoon ครับโอ้บอกเลยว่า ไม่ซื้อนี่โคตรพลาดอ่ะมันเป็นเกมที่เล่นสนุกมากครับแต่ที่ท่านผู้ชมไม่เห็นผมเล่นเนี่ยก็เพราะว่าผมติด Super Smash กับ Pokken Tournament มากกว่าครับคือมันสนุกจริงๆนะ Splatoon เนี่ยมันเหมาะที่จะเล่นหลายๆคนมากกว่าเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยและเล่นกันเป็นแก๊งอ่ะคือผมก็มีเพื่อนอยู่สามคนนะครับที่แบบได้เล่นกัน โอเคครับงั้นเรามาดูแนวการเล่นของเกม Splatoon ครับ งั้นเราจะเข้าโหมดเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีที่ให้ยิงมีที่ให้ลองอะไรอย่างนี้ มา นี่คือโหมดเนื้อเรื่องนะครับเข้ามาปุ๊บอ่ะปุ่มยิงนะครับคือกดปุ่ม แซด อาร์ ครับ แซด อาร์ นี่คือเหมือนกับปุ่มของเกม PlayStation นะครับคือกด อาร์ สอง นั่นเองเออกดปุ่มตรงนั้นอ่ะการบังคับนะครับก็คือใช้ Analog ครับ Analog ซ้ายนะครับ อ่ะอันนี้คุณรู้อยู่สองปุ่มเลยใช่ไหมอ่ะก็ยิงไปเรื่อยๆครับเห็นว่าจะข้างหลังเนี่ยจะมีถังอยู่นะครับก็คือเป็นถังสีหมึกหมดใช่ไหมเราก็ต้องรอสักพักนึงครับเดี๋ยวมันก็จะฟื้นหมึกขึ้นมานะครับก็คือหมึกก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ วิธีง่ายๆนะครับก็คือเราก็ต้องไปอยู่ตามพื้นที่เราอยู่นะครับกด R นะครับก็คือการปาไอเทมนะครับคือปา skill ของเรานะครับคือคือแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับคือปาระเบิดปาสปริงเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในโหมดออนไลน์แล้วกัน แล้วตอนเคลื่อนไหวไปเร็วๆนะครับคือใช้แบบเป็นรูปแบบของปลาหมึกนะครับก็คือกด แซด แอล ครับก็คือ แอล สอง นั่นเองของ PlayStation นะครับ มันจะทำให้เรานั้นเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นครับแล้วก็ดำลงไปในหมึกครับ ผมบอกเลยนี่คือเกมนินจาชัดๆเลยผมโคตรชอบเลยตอนระหว่างดำนะครับก็เราก็สามารถเพิ่มหมึกได้นะครับ แล้วตอนที่เราเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับอาวุธชุดนะครับก็จะไม่เหมือนโหมดออนไลน์คือจะแยกกันนะครับเล่นแบบซิงเกิลก็ซิงเกิลครับเล่นแบบออนไลน์ก็ออนไลน์ไปเลย ก็อันนี้จะเป็นแบบโหมดซิงเกิลนะครับคืออันนี้มันมันจะไม่ใช่ปืนแล้วก็อาวุธชุดที่ผมใส่นะครับ ตอนที่ผมนั่งเล่นโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยหรือซิงเกิลเนี่ยรู้สึกว่าผมโคตรชอบโคตรติดอะคือแบบโหมดเนื้อเรื่องแบบมันแจ่มมากอะมันจะมีบอส ตามด่านๆอะแล้วแบบแต่ละด่านมันก็ท้าทายมากแบบว่าจะต้องผ่านนู่นผ่านนี่ คือสิ่งกีดขวางมันค่อนข้างเยอะครับโอเคครับงั้นเราจะกลับไปที่ด่านแรกนะครับมาเล่นให้ดูแล้วกันว่าด่านแรกนะมีลักษณะยังไง เอ้ยเอ้ยกดผิด ในจอย gamepad นะครับ ก็จะมีจออยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ เราก็จะเป็น map นะครับ แล้วก็จิ้มบินไปตามจุดต่างๆได้เลย มา มาเริ่มด่านแรกกันเลยครับ อ่า คือสีของตัวละครเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อืม มาเริ่มกันเลยครับ โผล่มาครับ ก็เจอศัตรูก่อนเลยครับ ศัตรูก็อยู่ตามจุดต่างๆนะครับ และพื้นนะครับ พื้นสีม่วงเนี่ย เราก็ต้องยิงหมึกนะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ เพื่อให้เรานั้นได้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้นครับ โลเลอร์อะไร มาอีกด้านหนึ่งยิงเลยน่าไงล่ะ อ่ากด แซด แอล นะครับ เพื่อดำนะครับ แล้วก็จะมุดนะครับ ทำให้ศัตรูนั้นมองไม่เห็นครับ เล่นในโหมดออนไลน์ก็มองไม่เห็นเหมือนกันครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่แบบ ไม่รู้ดิ มัน มันดูเหมือนเราเก่งครับ แต่ว่าทุกคนเก่งหมดเลยเรื่องการดำเนี่ย ถ้าเกิดเราเหยียบสีของศัตรูนะครับ ทำให้เรานั้นเคลื่อนที่ได้ช้าลงครับ นี่ดำไปครับ เปิดทางครับ เพื่อให้เรานั้นเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นครับ เนี่ยระหว่างยิงครับ ศัตรูก็มองไม่เห็นครับ ยิงให้หมด แหมดูน่าสนุกไหมล่ะ <laughs> คือผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบเด็กๆน่าจะชอบมากอ่ะ คือแบบ ผมว่ามันเป็นเกมที่ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่กระสุนจริงๆอ่ะ แต่มันใช้กระสุนของอะไรว่าบีบีกันอ่ะ หรือกระสุนสีอ่ะ เป็นอันนี้เป็นสีหมึกอ่ะ แล้วก็เกม Splatoon นะครับ ก็ได้รับรางวัลนะครับ Game of the Year นะครับ ของ Japan Game Award สองพันสิบหก ครับ นะ อันไหนที่เราไม่มีพื้นเป็นสีเราก็ยิงพื้นนะครับ นำร่องไว้ก่อนครับ เราจะได้เคลื่อนที่ไวขึ้นครับ ทางไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ ยิงสีเปิดทางครับ นี่สาดสาดสาด ยิงครับยิง พวก เอ ไอ พวกนี้ก็รู้สึกจะ คือถ้าเกิดเราหลบเก่งๆ เราก็จะไม่โดนยิงนะครับ ไง ดูเหมือนเล่นง่ายไหม จริงๆ เล่นแรกๆ โคตรยากอ่ะ <laughs> ดูน่าสนุกไหมล่ะ <laughs> นี่ปาระเบิดครับ ผมไม่โดนครับ นะขึ้นมานี่นะ ยิงครับ ยิงเปิดทางครับ ตอนนี้เขาให้เราไปหากุญแจนะครับ เพื่อจะไปทางต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราหากุญแจก่อนนะกุญแจอยู่นั่นครับ แล้วก็ยิงฝ่ามาก่อน หลบไปเพื่อหลบไป ยิง ยิงสาดครับ อ๋อ ถ้าเกิดเราแปลงเป็นหมึกนะครับ แล้วก็ไม่มีสีนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำให้เรานั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ หรือว่าเคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเอง ว่าง่ายๆ มาตอนนี้เราได้กุญแจครับ เราก็ไปที่ ตรงนี้นะฮะ อ่า เปิดทางแล้วก็ไปต่อครับ พุ่งไปครับ เออเจริญมีโม ต่อครับ อือหือ ตอนที่เราดำนะครับเสียงทุกอย่างมันจะเงียบลงครับโอ้ผมโคตรชอบมากอะหรือว่ากำลังเป็นนินจาอยู่ เล่นกับคนนี่ บอกเลยว่า รูปแบบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับคือมันจะมีอาวุธต่างกันเลยครับจะมีทั้งปืนกลมีพู่กันมีอะไรวะ roller roller สีทาบ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจบตานี้นะครับโหมดเนื้อเรื่องแล้วเราก็จะไปเล่นโหมดออนไลน์กันดูนะฮะ ยิงยิงอ๋อแล้วก็ใครนะครับถ้าเกิดซื้อเกม Splatoon มานะครับอุ้ยมาเล่นกันนะ มันมีกลุ่มนะครับแต่ว่า ผมผมไม่ค่อยเข้าไปจอยเล่นเท่าไหร่คือพวกเขาเลเวลสูงมากครับเขาเลเวลกันตั้งแต่น่าจะประมาณสักสามสิบสี่สิบขึ้นอ่ะแต่ผมเลเวลสิบกว่าเองกลัวไปถ่วงเขา มาอันนี้ก็จบด่านแล้วนะครับ หมดเนื้อเรื่องนะครับก็ผมไม่อยากจะ spoil นะครับว่ามันจะมีบอสหรือมีอะไรครับเราจะกลับไปที่ล็อบบี้นะครับ มา งั้นเราจะเข้าโหมดออนไลน์กันนะครับ นี่คือจริงๆเราจะเข้าเดินอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะกดตรง gamepad ก็ได้ครับตรงจอข้างล่างนะครับเพราะว่ามันจะ warp เข้าไปเลย มา อธิบายก่อนเลยตอนเข้าโหมดออนไลน์นะครับนี่จะเป็น Squad Battle นะครับก็คือเล่นแบบเป็นทีมนะครับทีมกับเพื่อนแบบเป็น rank อ่าอันนี้ก็จะเป็น rank เป็นเป็นแบบลุยคนเดียวครับเป็น rank นะครับ แล้วก็คือจะต่างกันครับ rank เนี่ยจะมีมันจะมีเงื่อนไขครับตอนเล่นนะครับแต่ Regular Battle เนี่ยก็เล่นแบบเป็นเหมือนเป็น Public นะครับแต่ว่าการเล่นจะตายตัวมากครับคือแข่งกันที่จะสาดสีให้ได้มากที่สุดครับในพื้นที่สมมติมี map อยู่ใช่ไหมยิงยิงหมึกนะครับให้เต็มพื้นนะครับให้พื้นสีไหนได้มากที่สุดก็เป็นฝ่ายชนะครับโอ้โหห้องนี้แม่งแบบเลเวลต่างกันชิบหายเลย <laughs> ผมนี่เลเวลต่ำสุดเลยเลเวลสิบกว่าเองนอกนั้นก็สามสิบขึ้นนะครับ มา โอ้โหทีมเราเป็นปืนกลหมดเลยเนี่ย โหฝั่งนู้นเขามี snipe ครับแล้วก็มี roller สีทาบ้านด้วย <laughs> มาครับมาเริ่มกันเลยครับ วิธีการเอาชนะของเรานะครับก็คือการพ่นสีหมึกให้ได้มากที่สุดครับเราเป็นสีส้มนะครับ มายิงให้ได้หมดครับคือสีตรงกำแพงไม่นับนะครับเรานับตรงสีพื้นนะครับ มีสายครับเห็นเห็นตรงด้านด้านขวาผมไหมขวาบนเห็นไหมมันจะมีบาซูก้าอยู่ครับถ้าเกิดเต็มใช่ไหมครับเราก็สามารถยิง ulti หรือถ้าไม่ตายนั่นเองครับของผมเป็นบาซูก้าครับแล้วก็จิ้มลง map ยิงตรงไหนก็ได้ครับมันจะเหมือนเราทิ้ง bomb ล้างโลกอ่ะ อ่ารอเจอแล้วนี่นะ อย่าเหลืออย่าเหลือ นี่ครับไอ้เนี่ยเป็นบาซูก้าอย่างนี้ครับของผมที่ผมยิงจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอยู่นั่นไง sniper เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนเออนี่ไงอ่าสองศพแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเล่นเป็นนินจานะครับเราเป็นคือปกติตอนผมเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยจะช่วย ผมไม่ค่อยจะช่วยเพื่อนเท่าไหร่เลย หมายถึงว่าจะช่วยแบบว่าช่วยให้เอาชนะผมจะเล่นแบบเหมือนชอบบ้าบ้าไปฆ่ามากกว่าแม่งแนวการเล่นคล้ายๆเหมือนในเกม pokken เลยแบบวิ่งเข้าไปตีอย่างเดียว ไหนอยู่ไหนเอ่ย ไม่อยู่ใช่ไหมเราก็สาดสีนี่แหละล่อให้มาครับ คือฝั่งนู้นก็ต้อง ฝั่งนู้นก็ต้องยิงพื้นให้ได้มากที่สุดนะครับอ้าวเจอแล้วเอาสองศพมา รออยู่เลยอ้าวไปไหนวะแม่งมุดหายไปแล้ว เอ้ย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 อ่าอยู่นั่นไง roller สีทาบ้านเหรอนี่อะไรอะไรจะจะสาดใส่เหรออย่าหวังอย่าหวังนี่อ่ายิงอีกรอบนะครับนี่นะลงตรงนู้นครับ โอ้ sniper sniper เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรเออจะฆ่าเราเหรออย่าหวัง เฮ้ยระเบิดมาครับโอ้โหเกือบโดนแล้วโอ้โห sniper ยิงมาครับ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องยิงสีนำร่องไปก่อนครับไม่งั้นเราจะเคลื่อนที่ไม่ได้อ้าวโดนด้วย ได้มาอีกศพหนึ่งครับ ยิงครับยิงสีน้ำร่องครับ อยู่ไหนอยู่ไหน ข้างบนข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่นี่แน่นี่เจอหมึกหมึกย้อยลงครับ <laughs> ยังโดนนะคือมันไม่เหมือนกับอะไรวะมันไม่เหมือนกับปืนนะครับที่ปืนที่มันแบบว่ามันจะออกแนวแบบตรงหน่อยแต่ว่าอันนี้แบบมันจะย้อยลง คือก็ต้องกะเอาครับคือแต่ละอาวุธอาวุธแต่ละอันจะไม่เหมือนกัน เฮ้ยข้างหลังหลังหลังนี่นะ roller roller เหรอมีอีกตัวหนึ่งเหรอมีอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้โหตายครับอืม แต่เราก็ได้หลายศพนะก็ก็ยังดี ตอนเราตายครับเราก็สามารถเลือกจุดที่เราจะไปหาเพื่อนได้ครับ อ้าวเฮ้ยอะไรวะ โอ้โห sniper โหมันรออยู่เลย ตอนที่เราตายครับมันจะบอก skill ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าเขามี skill อะไรบ้างครับซึ่งจะเป็นตัวชุดนะครับมีหมดสามชุดคือมีหมวกเสื้อแล้วก็รองเท้าครับ ไหนไหนอยู่ไหนรู้นะว่าอยู่แถวนี้ฮะนี่ไงเจอแล้วอะไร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 จะฆ่าเหรออย่าหวังอย่าหวัง ดีครับเวลาใกล้หมดครับรีบสาดสีเร็วๆครับจะจบแล้วจะจบแล้วเร็วๆอืม มาดู map ครับนี่ของผมสีส้มครับอีกฝั่งเป็นสีน้ำเงิน อ่าชนะครับสาดสีไปทั่ว map ครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกฝั่งได้แค่สามสิบเก้า เลเวลน้อยสุดกับเพื่อนเลยครับโหฆ่าไปเจ็ดตายสองครับ ก็โอเคครับเหมือนผมไม่ได้ช่วยเรื่องของการยิงพื้นเท่าไหร่เลย <laughs> ไล่ไล่ฆ่าอย่างเดียว โอเค มาสำหรับซีรีส์ของเกม Splatoon นะครับก็ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมยังผมไม่รู้ว่าจะมีต่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนดูกระแสว่ามีคนสนใจไหมใครที่ซื้อเครื่อง wiiu มาครับแล้วก็ซื้อเกม Splatoon นะครับก็ติดต่อมานะมามาเล่นด้วยกันเล่นเป็นทีม เอาล่ะงั้นขอฝากซีรีส์เกม Splatoon ไว้ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ